โอ้โหอุ่นมากเลย โอ้โห หลังจากที่ได้ดูเสื้อนี่มีเยอะมาก พอจะคร่าวๆได้ไหมครับว่าร้านที่เนี่ยครับมีเสื้อประมาณแล้วเนี่ยประมาณกี่ตัว
เสื้อตอนนี้เหรอคะในในสต็อกเราอ่ะมีถ้าเป็นแบรนด์เฉพาะ North Face นะคะมีประมาณสามร้อยตัว
สามร้อยตัวฮะแล้วถ้าแบบรวมทั้งหมดเนี่ยเอาคร่าวๆ
ใช่ พัน up ค่ะตอนอ่าพัน up
เป็นพัน up เลยฮะ แต่ว่าพอเป็นช่วง peak เนี่ย ช่วง peak นี่ได้ข่าวว่าเสื้อนี่ไม่พอให้เช่า
peak ของเราอ่ะมันก็คือวันหยุดวันหยุดวันหยุดของบ้านเราเนาะปีใหม่สงกรานต์อะไรพวกเนี้ย
อืม ก็คือมาที่นี่ก็ครบวงจรเลย
อ่าใช่ก็จะมีเสื้อมีกางเกง
ก็มีทั้งเสื้อ มีกางเกงมีรองเท้า แล้วก็
ใช่
มีหมวก มีถุงเท้าด้วยใช่ไหม
อ่าเราจัดโปรโมชั่นใช่ค่ะเราจัดโปรโมชั่นอยู่ตอนนี้เช่าเช่าเสื้อโค้ทเราจะให้ยืมฟรีในส่วนของหมวกถุงมือผ้าพันคอที่ปิดหูลองลองเลือกดูใช่ว่าจะใช้ยังไงเสื้อตัวหนึ่งเราให้ยืมได้สองชิ้น
ถุงมือ อ่า ครบเลย เห็นร้านที่มีให้เช่าเสื้อหนาวแบรนด์เนมอย่างเงี้ย มีหลาย ๆ ร้าน ทีนี้มีข้อสังเกตเลยไหมว่า อ้าว แล้วถ้าบางร้านมันมีเรื่องของปลอมไหม เอาจริงๆ
มี
อ่า
มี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 แล้วลูกค้าเราเรามีงานเรามีออนไลน์ด้วยเนาะลูกค้าก็จะทักมากันเยอะค่ะแบบเออที่ร้านแท้ไหมนั่นนี่นู่นนี่อะไรเงี้ยของที่ร้านอะแม่ค้าเป็นคนซื้อเองนะ
อืม
ที่ไปที่มารู้ทุกตัวว่าคือแบบอันไหนมาจาก shop ไทย shop เกาหลี shop ญี่ปุ่นหรือว่าแบบเราเราซื้อมาหลายทางบางทีก็ไปซื้อเองอ่าแต่ว่าถ้าของมันเป็นของก๊อปอะค่ะลูกค้ามันมันจะไม่อุ่นเลยนะเอาจริงๆบนสุดของที่ร้านอะก็จะประมาณ
อืม
North Face นี่แหละอ่าแบรนด์สินค้าของเรานะคะมีตั้งแต่ Zara เริ่มตั้งแต่ Zara Zara Coat Over ค่ะพวก Tommy Columbia Geox อะไรเงี้ยค่ะพวก
อืม
Bossini ก็มีอ่ะ rate ราคาเริ่มต้นของเสื้อเสื้อโค้ทนะคะที่สามารถใส่ไปอุณหภูมิเลขตัวเดียวได้เนี่ยค่าเช่าตัวหนึ่งอยู่ที่พันประมาณพันสอง
อืม อืม
อ่ะถูกสุดของที่ร้านจะเป็นพวก
ไม่แพงเลย
Zara Zara กับ Coat Over ค่ะ
อืม
ใส่กันหนาวได้เหมือนกันแต่เรื่องน้ำหนักอาจจะหนักกว่าพวก North Face นิดนึง
อืม
อ่ะแต่แต่ถ้าเป็นราคาเช่าของแบรนด์แบรนด์อย่าง North Face เนี่ยค่ะ
อืม
North Face Columbia แล้วก็ Tommy จะเป็น rate เริ่มต้นอยู่ที่ค่าเช่าตัวละพันแปด
อืม
แพงสุดของที่ร้านจะแค่ สามพัน บาท จะไม่มีไม่มีสูงกว่านี้แหละอ่ะต่อการใช้งานครั้งหนึ่งอันนี้ก็จะเป็นส่วนของโซนที่สองนะคะจะเป็นส่วนของรองเท้ารองเท้าจะมีทั้งของผู้ชายของคุณผู้หญิง
อืม อืม ครับ อืม อืม
แล้วก็ของเด็กด้วย
มีของเด็กด้วยอือฮึปกตินี่ถ้าสมมติว่าเป็นรองเท้าทั่วไปนะฮะอย่างโคลัมเบียอย่างเงี้ยราคาที่เขาขายกันอะอยู่ประมาณเท่าไหร่
ใช่ค่ะ ราคาราคาของรองเท้าที่สามารถเดินหิมะได้พวกกันน้ำพวกเนี้ยค่ะ
อือฮึ
rate จะเริ่มต้นอยู่ประมาณคู่ละประมาณหกพัน
โอ้โห
อย่างแพงสุดของที่ร้านที่เอาเข้ามาคู่ละประมาณเก้าพันเกือบหมื่นเก้าพันแปด
อือฮึ อือฮึ อืมแล้วทีนี้ถ้าสมมติว่าเราเทียบกับที่เราไปเที่ยวด้วยการที่เราใช้รองเท้าผ้าใบธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยกับรองเท้าตะลุยหิมะเงี้ยความแตกต่างมันคืออะไรฮะ
ค่ะ มาก
อือฮึ
รองเท้าผ้าใบอย่างพวกแบรนด์ที่บ้านเราอะรองเท้าผ้าใบเนาะมันจะเน้นอากาศระบายอากาศได้ดี
อือฮึ อืม
flow ใส่สบายแต่ว่า รองเท้าที่สามารถใส่เดินหิมะได้มันจะคนละแบบเลยหนึ่งพื้นก็มีความแตกต่าง อย่างพื้นรองเท้าที่สามารถใส่เดินหิมะได้พื้นมันจะคนละแบบกับเรานะมันจะยกสูงขึ้นมาให้หนีจากตัวพื้นพื้นถนนทั่วไปมันจะมันจะได้ไม่ต้องเย็นเกินไปแล้วก็มีความเกาะเกาะถนนได้ประมาณ
ทีนี้อยากจะให้แนะนำรองเท้าผู้ชายสักคู่หนึ่งนะฮะ จะแนะนำเป็นคู่ไหนตอนนี้ที่ยังมีให้เช่าในร้าน
อ่าถ้าตอนนี้เลยแบรนด์เด่นๆของที่ร้านตอนนี้ North Face กับ Timberland เนี่ยมาคู่ๆกันเลยแต่ถ้าเป็นให้แนะนำจะแนะนำเป็นคู่นี้
ครับ
อันนี้จะเป็นแบรนด์ North Face ค่ะอ่ารุ่นนี้จะเป็นรุ่นข้อสูงนะคะ มันจะมีข้อข้อสั้นกับข้อสูงมันที่ร้านมีทั้งสองแบบ แต่ถ้าเน้นกันหนาวดีๆอ่ะข้อสูงไปเลย เวลาเราเล่นหิมะเราจะได้ไม่ต้องกังวลว่าหิมะจะเข้าด้านบน อ่าตัวพวกนี้มันกันน้ำแล้วก็ข้างในอะค่ะมันจะมีตะเข็บตรงนี้ก็คือเราเล่นหิมะจมได้ถึงขั้นจนจนระดับนี้เลย
ก็ถือว่านะครับในส่วนของธุรกิจตรงเนี้ยมันเป็นธุรกิจใหม่ คนที่อยู่มุมนอก อาจจะมองว่าเป็นการลงทุนสูงเสื้อตัวละหมื่นหกตัวละสองหมื่นแต่จริงๆถ้าในวงการคนที่ใส่เสื้อหนาวแบรนด์เนมเนี่ยเขาจะรู้ความคุ้มราคา อย่างเช่นลูกค้าเนี่ยฮะเอ่อที่เขาซื้อไปเขาไม่ต้องซักถูกไหม
ใช่
เวลามาคืนนี่เขาไม่ต้องซัก
ใช่
ถ้าสมมุติว่าเราไปเอ่อจ้างเขาซักไม่ได้เป็นร้านที่เป็นพันธมิตรกันอย่างเงี้ย
อือฮึ
ถ้าสมมุติว่าผมไปเช่าเสื้อหนาว แล้วผมไปให้ร้านไหนสักที่หนึ่งอะราคามันเฉลี่ยประมาณเท่าไหร่
อือฮึ อ่าถ้าพวกขนเป็ดพวกเสื้อกันหนาวพวกเนี้ยค่ะ rate เขาอ่ะจะเริ่มต้นเกือบทุกร้านเลยนะเริ่มต้นอยู่ประมาณตัวละประมาณสี่ห้าร้อยแต่ถ้าเป็นรุ่นตัวยาวอะค่ะอยู่ที่สักครั้งหนึ่งอะประมาณแปดร้อย
อื ม อืม อืมดังนั้นตรงนี้ก็คือเป็นเหมือนต้นทุนแฝงด้วย
ใช่
ดังนั้นถ้าสมมติลูกค้านะครับที่เช่าตัวนี้ไปสมมติตัวนี้เช่าครั้งหนึ่งประมาณ
ใช่ อ่าตัวนี้จะค่าเช่าอยู่ที่สองพันแปดร้อยบาท
สองพันแปดร้อย บาท ดังนั้นเวลาเราเช่าเนี่ยประหยัดเรื่องของการส่งซักไปได้ห้าร้อยบาทเลย
อ่าใช่
อืมคุ้มมาก
คุ้ม <laughs> ลูกค้าคุ้มแน่นอน
<laughs>
ลูกค้าหลายๆท่านที่แบบอยากไปเที่ยวบ่อยๆอย่างปีนึงไม่อยากใส่ซ้ำอ่ะที่เขาหันมาหันมาแบบหาร้านหาร้านพวกเนี้ยค่ะ
อ่าอ่าอ่า อืม อืมอืม ยังไงวันนี้นะครับก็ขอบคุณที่อ่านนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามแล้วก็เราให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องต่างๆนะครับ ยังไงก็ติดตามที่ช่องปลั๊กไทยตรงนี้นะครับ ขอบคุณครับ